สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเจอกับผมเฟิร์สคุงนะ วันนี้ Free Fire ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมของสายเติมนะครับ นี่นะครับ กิจกรรมมีชื่อว่า ปาร์ตี้กับแม่มดสาวเคียวโมโคถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้ ตั้งแต่วันที่ 26 กันยาถึง 3 ตุลา 2564 นะครับ ก็ผมก็จะเข้าไปหน้ากิจกรรมนะครับ กิจกรรมก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแบบเดิมเลย ก็จะมีสุ่มแบบธรรมดาครับ สุ่มแบบธรรมดาก็ 29 เพชรนะสุ่มแบบพิเศษก็ 129 เพชรนะ ซึ่งการสุ่มแบบครั้งพิเศษนะครับ ถ้าสุ่มครบ 5 ครั้งก็จะได้รางวัลใหญ่นะครับ ซึ่งรางวัลใหญ่รอบแรกนะครับ ก็จะเป็นเคียวที่ใครๆหลายๆคนต้องการนะครับ ก็ผมก็จะมาสุ่มรางวัลใหญ่เนี่ยโอเคครับ อันแรกครับได้ระเบิดปลาฉลาม ได้แอร์บอร์ดไปนะเฮ้ยได้หมวก แล้วก็ได้กางเกงนะโอเคครับนี่ครับอันสุดท้ายก็จะเป็นเคียวโมโคนะฮะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ผมพูดผิดนะครั้งพิเศษนะฮะตอนแรกมันลดราคาไง129 เพชรแต่ถ้าเป็นราคาปกติก็199 เพชรนะครับ แล้วก็มาดูของรางวัลที่เราได้กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับผมได้หมวกมานะ หมวกของผู้หญิง ก็ใส่กับแว่นตาอันไหนดี อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ผมว่าผมจะใส่กางเกงที่ผมได้มาใหม่ดีกว่า หาก่อน นี่นะกางเกงนะ เป็นกางเกงใส่ไฮไลท์ ใส่แล้วอย่างเท่เลย ผมใส่เป็นหัว RUK ดีกว่า นี่นะ นี่ แล้วก็มาดูของในคลังอาวุธดีกว่านะ ที่เราได้มา ก็จะเป็น skin ระเบิด skin ระเบิด นี่ครับเป็นปลาฉลาม เอฟเฟกต์น้ำ แล้วก็ที่เราได้มาก็เคียวโมโคนะ นี่อย่างเท่เลยใส่หน้าล็อบบี้เลย นี่เวลาถือ โอ้ดูโหดขึ้นมาทันที ผมว่าเสื้อมันยังไม่เข้าเท่าไหร่นะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเสื้อเลดไลท์ของผู้หญิงดีกว่า เลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ เลดไลท์นะ เป็นเสื้อกล้ามอะ เอาเสื้อกล้ามนี่แหละ โอ้ยแหลกๆ โอเคนะ แล้วก็มาดูในเกมเลยดีกว่านะ ในเกมก็หน้าตาประมาณนี้นะ เคียวนะ แล้วก็ชุดที่ผมใส่มา ดูเท่มากเลยนะ นี่นะครับ เคียวก็จะใหญ่เทอะทะประมาณนี้เลยนะ เต้นไปหนึ่งทีนะ ท่าเกาขานะ ไม่มีใครสนใจเลยโอ้โห เคียวใหญ่ขนาดนี้ ไม่มีใครสนใจได้ไง เฮ้ย เปิดโคโน่แล้วนะเนี่ย ไม่มีใครโฟกัสมาเลย ก็นั่นสินะ คนก็สนใจแต่ปักธงกัน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บาย